เท่าไหร่ไม่เป็นไรเลย เราอาจจะไม่ตรง นี่ไงเขา เดี๋ยว โดนเกณฑ์อีกแล้วเหรอซื้อโปรเทคเลยนะ โดนเกณฑ์อีกแล้วพวกเกณฑ์เนี่ย โดนเกณฑ์ทุกทีเลยบ้างนี่ถ้าเขาเติมยศ3นาที เขาจะเติมยศ3ถ้าเขาเติมยศ3นาที นี่สร้างคุกไว้เฉย จับคนไง ให้เป็นยศตำรวจ ป้าเอ้ยทำไมหาไม่บล็อกมาปิดเลยป้าซื้อโปรเทคเร็วก็มาอย่างวะโอ้ย พวกเกณฑ์ใหม่เนี่ย เบื่อเบื่อเบื่อ ไม่รู้มันจะจบเมื่อไหร่ดีเนี่ยอัดคลิปเนี่ย โอ้โหโอ้โหไปรูเลย เฮ้ย จริงๆเนี่ย500,000นะพี่ โอ้โหซื้อหมดเลย คิดดู500,000เลยนู้นมันยังโอ้โหซื้อได้ไงวะ ขายของนี่ไหมเนี่ย มันยังบั๊กอยู่เลยเนี่ย ไอ้เรื่องไม่บั๊กวะ เพชรหมดเลยเหรอ ไม่เหลือสักกล่อง500,000จริงๆนะเว้ย500,000ก็เหลือ1 ล้านเลยดิ นี่ก็ได้เนี่ย โอ้ไม่ซื้อดีมากเลยซื้อทีเดียว เปิดร้านค้าดีไหมเนี่ยซื้อเกือบหมดแล้วเนี่ยเพชรเนี่ยโอ้โหทองเนี่ย ไม่เปิดดีไหมเนี่ย แม่งมันเป็นเงินหมดโอ้โห นี่กระปุกคือพวกเกียนนี่เอง แกเชื่อติกระปุกพวกเกียน เด็กกระโปรงเกียร์นั่นแหละ โหภาษาซื้อโปรเทคตั้งเยอะมันยังมาเกียร์ได้ไงวะ ซื้อโปรเทคกันด้วย ยังไม่รู้ว่าเป็นไข่โอ้ แล้วก็อีกบ้านสำรองบ้านหนึ่ง มันคนเล็กเลยอะจัง คนหนึ่งก่อนอะ นี่ยังเล็กเอ้า ช่างเถอะเตียงหายไปเลย เฮ้ย เฮ้ยพี่เขาโดนเกลียนอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยทุบทุบทุบก่อนทุบก่อน โดนเกลียนอีกแล้วโดนเกลียนเยอะ มันจะเขียนโดยนี่พวกเกลียนนี่ป้า เขาเป็นยศตำรวจแม่งเขาแบนมาไง เขาจะเติมมัน นี่พวกนี้มันมาเกลียนอีกแล้วเหรอเนี่ย ไปออกก่อน มีตัวเกลียนสักพวกไหนสักพวกหนึ่งอ่ะ ไม่ทำอะไรบ้านไม่ได้ก็ไม่ได้ <laughs> ทำอะไรบ้านก็ไม่ได้ มันเล็กสุดๆเลย เตียงก็หายไปด้วย ไม่รู้อ่ะ ไม่โดนขโมยอะไรเช่นเป็นกันเช่นกันครับ งับปีงับเหมา โปรเทคก็วางโปรเทคไม่ได้เพราะมีโปรเทคมัน วางหินไม่ได้ พวกเกียนไหนเนี่ยเดี๋ยวโหขุดเป็นรูเลยใครขุดมา โหใครเอา1,000 ล้านมาจากไหนวะ โอ้โหยศขนาดนี้เขาเรียกว่า1,000 ล้านแล้วแหละยศหนึ่ง750ทูอ่ะ โอ้โห โอ้โห750ทูมันก็สีมันลูกสี เกมโหมดได้สิงว่าตุเกมโหมดได้ ขอดูก็เป็นยศตำรวจ ไม่รู้จับทำไมจับโจรได้ต่อหน้าแต่พวกเกียน ช่างมันเองอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้สิ ถ้ามันมาพวกเกณฑ์มาเกณฑ์ได้อย่างไร เราจะมาถูบ้านกันเลย อันนี้มีเค้กทำไมไม่รู้อันนี้ก็เตียงสองเตียง มันก็ได้ของฟรีจากคนอื่นมา แล้วก็ในกล่องนี้เลยของค่อนข้างจะเยอะอยู่ อันนี้ก็เก็บพวกยา อันนี้ก็ ข้างหลังคา ห้องหลังคายังไม่เสร็จของอะไรเพราะของยังไม่เต็ม ห้องหลังคาล็อก ของล็อกกล่องไปหมดแล้ว ล็อกกล่องหมดแล้วล็อกกล่องทุกกล่อง ไปตักถังลาวาที่หน่อย เฮ้ยแปลกๆเนี่ยพวกเกียร์เนี่ย มันก็ต้องมี1 ล้าน 2 ล้านดิ มันซื้อเพชรหมดเลยอ่ะ เขาแบบนั่งให้ตั้ง500,000เลยนะ ไม่รวยจังวะ ไม่ขายดีกว่าไหมไม่ขายดีกว่า ทุบป้ายออกดีกว่าไหมเนี่ย โอ้ ไม่เอาอ่ะ เสียเพชรมากเลยเนี่ยซื้อเพชรอย่างเยอะเลย ป้ายออกดีกว่า ไม้ก็ทุบเหมือนกันให้ทุบแทนครับ เฮ้ยทุบไปอย่างนี้ทำไมวะ อ้าวโห ไม่ขายเลยไหมเนี่ย ซื้อจนหมดไม่ขายแล้วมั้งเนี่ยไม่ขายดีกว่าไหมเนี่ย ปีกมันก็ถูกเกินเนี่ย100 บาทเนี่ยใครซื้ออยากให้รู้นะ ไอ้พวกเกียร์แน่นอนอ่ะไอ้พวกเกียร์ที่เขียนไปอ่ะผมจะมาปล้น นั่นแหละแล้วมันก็ทุบป้ายเขาด้วยนะเนี่ยตรงนี้เลย2ป้ายอ่ะ แย่แย่ โอ้ยไม่ขายดีกว่าแล้วเนี่ยขายแค่กล่องเดียวดีกว่า ไม่ซื้อจนหมดโอ้โหเป็นรูรูเลย ไม่ใครว่าใครสั่งสอนให้เอาเดี๋ยวเขา ไม่เวลาทำโอ้ยยัง ไม่มีเซิร์ฟสกายวอลครับ อยากรู้เซิร์ฟสกายวอลคืออะไร ขายดีกว่าไหมเนี่ยไม่ขายละไม่ขายละ ไม่ซื้อหมดเลยเนี่ยโอ้โหโอ้โห มีคนวางเดี๋ยวคนวางป้ายอีก ทุบออกทุบออก ขายที่มันของแพงกว่านี้ไม่ใครรวยวะแม่ง500,000เลยนะเว้ย โอ้โหรวยขนาดนั้นเลยเหรอขายแค่2ใบนี่ ขายแค่3กล่องก็พอครับ ก็เอา แบบ ขาย3กล่องไม่ขายหน้าบ้านละโอ้มันซื้อใครเหรอให้ดูเนาะ มันซื้อเยอะจังวะ งั้นเขาต้องมี1 ล้านดิ เอ้ยแปลกๆมันรักไปตรงนั้นนะ ต้องเป็นอะไร น่าเป็นคนรวยที่สุดที่สุด คลิปที่อาจยาวที่สุดแล้วนะเนี่ย โอ้กล่องเลือดเต็มเลย แครอทแครอท นี่ขวานฟรีกับจะซื้อเอาเองจับมือโต๊ะเลย ไม่ขายทองไม่เล่าเปลืองชิบหายเลย เปลืองเพชรเปลืองโหทองมากเลยเปลืองการใช้เงินมากเลย ไม่ใช่เงินตั้ง200,000กว่ามันซื้อมาตั้งเยอะ แม่งหายหมดเลยอ่ะ โอ้ยทำไมขายแพงอะเนี่ยมันยังซื้ออะไรผมมาเยอะจังวะ ซื้อโปรเทคแล้วนั่นเนี่ยแล้วมันยังซื้อนี่ไงวะ มันต้องรู้ว่าเราดิ อันนี้คือคุกทีพีหาคนแม่งเลยนี่450ตัวเหลือเติม200ทูดี น่าเติม300ทูก็เป็นยศตำรวจ เออเนาะ ตำรวจ กับสปาก่อนละกัน อันนี้จะของฟรีชุดกอโซ่กับดาบสีแล้วก็ปีกแกงขุดเมฆหิน แล้วก็เพชรแล้วก็ขายแร่และหิน ต่างๆ อันนี้ก็พวกแบบเลือกอาชีพต่างๆ อันนี้ทับสปาแบบขนาดยศสำหรับเยอะขึ้นไป อันนี้ล็อกกล่อง TP ได้รับ TP อันนี้คือวับศูนย์ วับศูนย์นั่นเอง วับต่างๆวับ VP ไม่มีสูตรวับ VP วับสร้างบ้าน ธรรมดา ขุดแร่ต้นไม้ขุดแร่ ตัดไม้สร้างบ้านแบบเรียบไปเรื่องขายของ ร้านขายของคืออยู่แบบ มันจะมีสองที่ให้กดโอ้ยอีกแล้วจ้า แต่เกลียดมากเลยจ้า โอ้โหเห็นข้างล่างเลย ต้องออกเกมก็ใหม่แล้วเนี่ย ออกเกมก็ใหม่ก่อน แทนที่จะกดอันนั้นไปกดอันนี้วับกดที่วับทำไมวะลืมอ่ะ โอ้ตัดตอนที่เปิด เกรดสกินก็ได้นะ โอ้เซิร์ฟไปกีหนึ่งคนแต่ดูเขาไม่ได้เลย ไม่รู้ไปไหนเขาไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวรู้รหัสกันดี โอเคตัดเรียบร้อย ก็คือไม่ให้รู้รหัสเฉยๆ แล้วก็โดนเกณฑ์เนี่ย ไม่รู้ใช้รหัสกันได้หรือเปล่าไม่เคยรู้เหมือนกัน นี่คือดูราคายศต่างๆนั่นเอง ยศต่างๆเติมยศหรือเปล่าอันนี้คือกดเข้าไปใน โอเคไม่อ่านดีแล้วกันไม่ต้องอ่านนะ อันนี้เพิ่มเติมยศหรือความสามารถของยศ อันนี้เว็บเติมยศ ปรับขนาดห้ามเกิน10ด้วยสำหรับยศ450ทูหรือ750ทูนั่นเองอันนี้50ทูซับฟ้าอย่างเดียว อะไรที่มันจะเท่าไหร่ไม่รู้ ตอนนี้อยากเติม450ทู ถ้าเติมยศตำรวจมันก็ดีกันเนี่ยขังคนแม่งเลยเนี่ย โหโทรศัพท์ตั้งที่นี่ อาจจะมีโทรศัพท์เสียงดังก็เป็นได้ โอ้โหส่งไลน์มาเยอะจังวะ คุณยังจำได้เลยโอ้โหส่งไลน์โคตรเยอะข้อความอ่ะ300กว่าน่ะโอ้โห ปวดหัวกับ กูมันทางหนึ่งวะ อันนี้ซื้อกัญชาหรือสารยาเสพติดกูแก่ ถ้ากัญชามันก็จะมึนมันก็จะเพิ่มมันก็ในวิชันกับเจส ในวิชันกับยานามิโอเคแล้วติด โอ้ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้นี่เราไปพาไปร้านขายของ กดที่เสีย มันจะเขียนว่า พาแบบไปโหลดออกเข้าใหม่นะ อันนี้คือขาย พวกต่างๆขายถูกแต่ไม่ค่อยถูกเลย ขายต่างๆขายของตกแต่งชุดก่อยไม่ขาย ขายอาวุธเหล็ก ขายไม้ ขายของตกแต่งขายบล็อกโคดขายไม้แปรรูปขายยาสองคนโอ้ขายอะไรวะ ขายอะไรช่วยกันได้ไหม ขายต่างๆอันนี้เวอร์ชัน 1.0.5 ไอหัวต่างๆ ก็พิมพ์ทับกับพาเพื่อกับสปามันแม่ HP เปล่า โอเค อันนี้คือ YouTube ของเจ้าของเซิร์ฟ นี่คือสันตาคอติงกาเบลปิงกาเบล